จอห์นซีนา ตูตูดูตู ตูตูดูตู ตูตูดูต
ดูสิทำไมไม่หยุดหยุดหยุด
ู สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีทำปีกรุ้งนั่นเอง
อู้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 
ซึ่งวันนี้นะครับเราสัญญากันไว้แล้วว่าจะมาสอนทำปีกรุ้งนะครับ เรามาดูว่าอุปกรณ์
ไม่ทำยังไงอ่ะคงไม่ง่ายมาก
จะมียังไงไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับนี่ตามล่างเลย
กระบอกนี้ค่ะกระบอกนี้
สมุด LL แล้วก็ปีกนะครับ วิธีแรกก็ผมขอถอดก่อน นี่นะครับ วางไงเนี่ย
ขึ้นไปนะครับ
โอ้ยนี่เดี๋ยวคนไม่รู้ นี่นะครับ เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับนี่ เห็นในสีน้ำเงินนี้ไหม เนี่ย นั่นแหละ เลื่อนข้างบนสองครั้ง เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยอันนี้ใช่ไหมเลื่อนไปข้างบนสองอัน เนี่ย นั่นแหละ ทีนี้ครับไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เอาปีกแล้วก็เอาสมุดไปวาง อย่างนั้นเองแค่นั้นสบายเบือสะดือโบใช่ไหมครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น
ให้ชีวิตรอดก่อน
มันจะได้มันๆ เดี๋ยวนะครับมันจะบินนานขึ้นด้วยนะครับ
ใช่เลยครับมันเจ๋งชิดยอดเลย เราใช่เราเจ๋ง
ดูนะครับ ไม่เปลี่ยน
ไอพี่กันตี
นี่ครับ เป็นชีวิตรอดแล้วนะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ตูตูดูตู ตูตูดูตู ตูตูดูตูดูโอ้ยไกล ไกล
บินจะตกแล้ว
ดูครับบินนานใช่ไหม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับนี้บ๊ายบายกำนี้ได้ไหมจะผมสอน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
นะ
คลิปหน้าผมจะมาสอนทำ
ใช่แล้วครับผมแต่คนหนักกว่าทุกคนเลยครับ
ไม่รู้สิเดี๋ยวไปหาดูใน โอ้หาอะไรทำ YouTube อ่ะอุ้ยกา
พี่กดให้หน่อยแบบเองอ่ะ